สวัสดีค่ะ ส้ม SAYHii นะคะ จาก SAYHii Officia ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาประกาศผลนะคะสำหรับกิจกรรมแจกเสื้อนะคะ จากทาง SAYHii Officia กันค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราต้องขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกคนมากเลยนะ ที่เข้ามาร่วมสนุกนะคะกับกิจกรรมของเรา โดยนะคะทางทีมงาน SAYHii Officia เนี่ยได้อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะที่เพื่อนๆเนี่ยได้ช่วยกันนะคะ แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ให้กับเรา ต้องบอกเลยนะคะว่ามีหลาย ๆ สถานที่มากนะที่ทาง SAYHii Officia เนี่ยชื่นชอบมากๆนะคะ แล้วก็บางสถานที่เนี่ยเราเคยไปเที่ยวมาแล้วนะคะ แล้วก็กลับไปเที่ยวซ้ำบ่อยมากๆนะคะ เพราะรู้สึกว่าชื่นชอบเป็นการส่วนตัวมาก และก็มีอีกหลายสถานที่เหมือนกันนะคะ ที่เราเองก็ยังไม่เคยไปเที่ยวเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะคะ ที่ทางทีมงาน SAYHii เลือกที่จะไปถ่ายคลิป SAYHii ในครั้งต่อไปกันเลยค่ะ และผู้โชคดีนะคะที่ได้รับเสื้อนะคะจากทาง SAYHii Officia นะคะก็คือ คุณโบลักษินานะคะ จากสถานที่ดูเลเลค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ก็ยินดีกับคุณโบลักษินาด้วยนะคะ ที่แนะนำสถานที่ดูเลเลนะคะ ให้กับ SAYHii Officia ของเราเนาะและนอกจากนั้นนะคะ เรามีข่าวดีจะมาแจ้งให้กับทุกคนทราบนะคะ เนื่องด้วยทางทีมงาน SAYHii Officia เนี่ยอยากนะคะที่จะมอบนะคะเสื้อ SAYHii Officia นะคะ ให้กับทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาร่วมสนุกกับกิจกรรมของเรานะคะ โดยทุกคนเลยนะที่เข้ามาร่วมสนุกกับกิจกรรมของเรานะคะ เราจะมอบเสื้อ SAYHii Officia ให้กับทุกคนเลยนะคะ เพราะว่ารู้สึกขอบคุณมากๆนะคะ ที่ให้ความสนใจกับกิจกรรมของเรานะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนที่เข้ามาร่วมสนุกกับกิจกรรมของเราทุกคนได้เสื้อหมดเลยนะคะ แต่ว่าคุณโบรสินาเป็นผู้ที่ชนะแคมเปญนี้นะคะ เราก็จะมีรางวัลพิเศษมอบให้ด้วยนะ ยังไงไปรอลุ้นก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวยังไงจะมีทางทีมงานเนาะติดต่อไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวทุกท่านก็รอรับของรางวัลนะคะ อยู่ที่บ้านได้เลยเนาะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ส้ม SAYHii นะคะ แล้วก็ SAYHii Officia ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ดีใจด้วยนะ